เริ่มจากการนั่งทับส้นเท้านะ เอานิ้วโป้งเท้าติดกันไว้นะคะกำไคกำไค มือกันก่อนเล็กน้อยเนาะก่อนจะเริ่มฝึกนะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นหาเพดาน หายใจออกบิดตัวไปทางด้านขวาค่ะ หายใจออกขยับนิดนึง ออกแรงมือผลักพื้นค่ะแล้วส่งสะโพกขึ้นค่ะ ดันกางเกงไปทางด้านหน้าแล้วกระชับหน้าท้องนะ กลับมา ยกแขนสองข้างขึ้น หายใจออกบิดตัวไปทางซ้ายค่ะกดมือซ้ายลงค่ะ แล้ว วาดแขนขึ้นแล้วยกสะโพกขึ้นค่ะ เหยียดแขนขึ้น วางขึ้น หายใจออกบิดตัวไปทางซ้ายค่ะกดมือซ้ายลงค่ะ แล้ว วาดแขนขึ้นแล้วยกสะโพกขึ้นค่ะ เหยียดแขนขึ้น วางค่ะ ขออีกหนึ่งครั้งนะคะ ยกแขนสองข้างขึ้นแล้วเอียงไปหันไปทางขวาค่ะ ปลดมือขวาวางแล้ววาดแขนซ้ายขึ้นยกสะโพกขึ้นค่ะ นั่งลงค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะวาดแขนสองข้างขึ้นปลดมือซ้ายลงแล้ววาดแขนซ้ายข้ามศีรษะไป ดันสะโพกขึ้นค่ะดัน1 2 3คลายค่ะ ทีนี้ชูสองแขนยกแล้วเหยียดค่ะ หายใจออกวางมือไปทางด้านหน้าค่ะ จากนั้นเราจะวางข้อศอกไปแทนที่ฝ่ามือนะ ความกว้างประมาณช่วงไหล่นะ แล้วเราจะขึ้นท่า dolphin นะคะตั้งส้นเท้าขึ้น ดันน้ำหนักไปหาขาเยอะๆนะคะใครที่ตึงมากงอเข่าก่อนได้นะ ใครไหวค่อยๆกดส้นเท้าลงหาพื้นค่ะ ชี้สะโพกโด่งขึ้นนะคะ dolphin นะ ดันหน้าอกไปหาหน้าขาค่ะ จากนั้นโน้มตัวไปทางด้านหน้าค่ะ ให้หัวไหล่เริ่มล้างกันนะ เหมือนเราจะเอาจมูกไปแตะที่พื้น แล้วดึงกลับขึ้นมาค่ะ เก็บเข่างอโน้มตัวไปทางด้านหน้าเอาปลายจมูกเหมือนจะติดพื้นขออีก3ครั้งค่ะ ฝึกความแข็งแรงของแกนกลางนะขออีก3ครั้งค่ะ โน้มตัวไปทางด้านหน้าแล้วดึงกลับมาค่ะ ใครตึงมากงอเข่าก่อนได้นะ อีกครั้งนึงค่ะกระชับหน้าท้องโด่งก้นขึ้นค่ะ ค้างไว้3 2 1ยกงอเข่าก่อนได้นะ อีกครั้งนึงค่ะกระชับหน้าท้องโด่งก้นขึ้นค่ะ ค้างไว้3 2 1หย่อนเข่าค่ะ แล้วค่อยๆถอยหลัง นอนคว่ำไปค่ะ เอามือวางไว้เป็นหมอนแล้ววางหน้าผากลง ผ่อนคลายเท้า ขา กว้างเข้าขอบแมทเลยนะทำไว้3 2 1วางหน้าผากของเราค่ะ กดเท้าลงแน่นๆใช้แรงจากหลังยกศีรษะยกอกลอยขึ้น ดันค่ะ หายใจออก ค่อยๆวาง ศีรษะค่ะอีก3ครั้งนะหายใจเข้าค่อยๆยกศีรษะแล้วยกขาขึ้นพร้อมๆกันนะ หายใจออกวางค่ะเข้าค่อยๆยกศีรษะแล้วยกขาขึ้นพร้อมๆกันนะ หายใจออกวางค่ะ กระตุกค้างไว้1 2 3วางค่ะค้างไว้1 2 3วางค่ะค่อยผ่อนคลายนะ
นะคะถึงท่านี้สักครู่ท่าจระเข้สักครู่นะเอาไว้3 2 1กล้ามเนื้อเหนือหัวเข่าเอาไว้นะคะเวลายกนะไปรอบสุดท้ายค่ะหายใจเข้า
ค้างไว้1 2 3
วางค่ะค่อยๆ ขยับลำตัวลงนั่งลงทับส้นเท้าค่ะ เหยียดแขนไปด้านหน้าเยอะๆเลยใช้โพสค่ะ
ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาสู่ท่า downward facing dog
ตั้งส้นเท้า
ยกสะโพกขึ้นกดหัวไหล่ห่างหูนะใครจะย่ำเท้าสลับกันก่อนได้นะคะ เพิ่มการไหลเวียนเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับขาก่อนได้นะสำหรับใครที่ความยืดหยุ่นน้อยเนาะแต่ถ้าใครไหวกดส้นเท้าติดพื้นกดหัวไหล่ห่างหูโด่งสะโพกขึ้นค่ะมองไปตรงกลางระหว่างมือค่ะ แล้วค่อยๆก้าวเท้าไปหามือค่ะ เดินเท้าถึงมือได้เมื่อไหร่แล้วจับขอบเท้าค่ะ แล้วเอาศอกจับเอามือจับศอกฝั่งตรงข้ามค่ะ
ใครเหยียดเข่าตึงได้เหยียดเข่าตึงนะคะใครรู้สึกว่ามันตึงเกินไปซ้อมเข่าเล็กน้อยได้นะคะค้างไว้3 2 1ค่ะกดมือค่ะ แล้วค่อยๆซ้อมเข่าเล็กน้อยโค้งขึ้นมาจากหลังล่างหลังกลางค่อยๆยืนขึ้นค่ะ
ใจ
หายใจเข้าวาดสองแขนเปิดสันขึ้นหาเพดาน กระชับแกนกลางค่ะ แล้วค่อยๆเขย่งส้นเท้าขึ้น หายใจออกลดส้นเท้าลงค่ะ
หายใจเข้าค่ะเขย่งค่ะ หายใจออกลง2ค่ะ หายใจเข้ายกขึ้นค่ะ แล้วลงค่ะ
ขออีกครั้งค่ะหายใจเข้ายก ทีนี้เราจะค้างลมหายใจด้วยนะ3 2 1แล้วค่อยๆวางเท้าลงแล้วทิ้งก้น
หย่อนลงค่ะ ผลักฝ่ามือเฉียงเฉียง45 องศาค่ะทิ้งสะโพกไปเหมือนมีเก้าอี้ให้นั่งนะเอาไว้3 2 1แล้วพับลำตัวลงเป็น forward bend ค่ะ
เหมือนเราจะหายใจเข้าหายใจออก ดึงหน้าอกไปหาหน้าขาค่ะ งอเข่าวางมือข้อเท้าค่ะ
ถอยเท้าขวาไปไกลๆค่ะ
ตึงเข่าขวาไว้
ยกลำตัวขึ้นเป็น high lunge ส่งแขนขึ้นค่ะ
เอามือจับศอกฝั่งตรงข้ามค่ะกระชับสะโพกนะเดี๋ยวขอขยับนิดนึงหลุดเฟรม
เปิดหน้าอกยืดขึ้นหาเพดาน
แอนหลังเล็กน้อยเป็น back bend นะ ใครรู้สึกตึงมากคือลำตัวกลับมานะคะ
ขาไว้3 2 1ค่ะ เลื่อนมือเท้าเอวค่ะปรับลำตัวตั้งตรงกลับมา เท้าขวาขนานขอบเสื่อค่ะ ให้ลำตัวของเราตั้งตรงค่ะ ส่งแขนออกไปด้านข้างค่ะมือวางระดับหัวไหล่ค่ะ หันมองตามมือซ้ายค่ะ Warrior Two ค่ะ3 2 1 Extend side angle ค่อยๆเอามือซ้าย มือซ้ายหันไปหน้าเสื่อแล้ววางที่หัวเข่าแล้วเฉียงมือขวา45 องศาค่ะ3 2เท้าเหยียบแน่นๆไว้นะ1เมื่อครบ2ค่ะดันลำตัวกลับขึ้นมาค่ะกางแขนออก จากนั้นเราจะอ้อมมือขวาไปด้านหลังค่ะ ค่อยๆเอ็นลำตัวโถงไปทางด้าน ขวาค่ะเอาเท่าที่ไหวนะ reverse warrior ค่ะ3 2 1กลับมาที่นักรบ2ค่ะ วางมือข้อเท้าค่ะ สู่ท่า Horse Landing Pose ค่ะ
ส่งเท้า ซ้ายไปคู่เท้าขวาสู่ท่า
Downward facing dog ค่ะ โน้มตัวไปทางด้านหน้าค่ะ ยกศอก ลากหลังเท้าค่ะ หมุนหัวไหล่ไปทางด้านหลัง แล้วยกหน้าอกลอยขึ้นค่ะ ใครตึงมากเก็บข้อศอกเข้าหาตัวนะขาจะสั่นๆหน่อยนะหลังเท้าแน่นนะคะ
แล้วยกสะโพกขึ้น downward facing dog ค่ะ
แล้วสลับฝั่งนะวางไปตรงกลางระหว่างมือก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าค่ะ
ยันลำตัว
ชูสองแขนยกแล้วเหยียดขึ้นค่ะ จากนั้นขึ้นมาเป็น high lunge ค่ะแล้วส่งแขนขึ้นหาเพดาน เลื่อนมือจับศอกฝั่งตรงข้ามค่ะ
ยืดจากแนวลำตัวนะคะ support หลังนะแล้วก็ค่อยยืดแอ่นหน้าอกไปด้านหน้าค่ะ
เปิดช่วงอกกันนะ ยืดจากต้นแขนรักแร้ของเรานะ3 2 1
คืนหลังกลับมาค่ะ เอามือจับที่เอวค่ะ
ปรับเท้าซ้าย
90 องศาค่ะ
อย่าให้เข่าขวาล้ำปลายเท้านะ
ตัวเหยียบเท้าแน่นๆค่ะ สวิงแขนกางออกด้านข้างขออนุญาตหันสะโพกให้ดูนะ
มองไปตามปลายนิ้วมือขวาค่ะ3 2 1ฉุดแขนขวาเลื่อนไปด้านหน้าค่ะแล้ววางแขนขวาไว้ที่หัวเข่า
แล้วส่งแขนซ้าย extend side angle ค่ะ แขนซ้าย
เท่านั้นใบหูนะ
3 2 1กลับมาค่ะ warrior two ค่ะ
จากนั้นอ้อมมือซ้ายไปทางด้านหลังค่ะ แล้วส่งแขนขวาขึ้นหาเพดาน reverse warrior ค่ะ ดึงท้องแขนขวาขนานใบหู3 2ยืดเอวสีข้างทางด้านขวานะ1
กลับมาตรงกลางค่ะ วางมือคว่ำข้อขวาค่ะ ก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาแล้วพับลำตัวลงค่ะ
ขอขยับนิดนึงทุกคนไม่ต้องขยับตามนะที่กลัวหลุดเฟรมเดี๋ยวจะไม่เห็นท่านะ
แล้ว ย่อเข่าลงดันสะโพกไปด้านหลัง
แล้วยกขาให้ยกแขนขึ้น
ใครไหวยกส้นเท้าขึ้น
ค้างไว้3 2 1
วางส้นเท้าลงแล้วค่อยๆซอฟหลังโก่งหลังขึ้น ค่อยๆยกลำตัวกลับยืนเอาเท้า รับน้ำหนักไปที่แมทให้ได้มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะ
หายใจเข้าเลื่อนมือประสานขึ้นเหยียดขึ้นหาเพดานนะ แล้วค่อยๆลงทิ้งก้นไปทางด้านหลัง chair pose ค่ะ
เลือก option นะใครไหว ยกส้นเท้าขึ้นใครไม่ไหวเหยียบลงแล้วพับลำตัวลงสู่
แบบแรกหายใจเข้า
หายใจออกพับลำตัวลงค่ะขาค่ะ เลื่อนมือจับศอกฝั่งตรงข้ามแล้วหมุนซ้ายหมุนขวาค่ะ ส่งมือเท้าเอวค่ะ แล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าค่ะส่งเท้าซ้ายไปด้านหลังแล้วบิด90องศาค่ะบิดเท้าซ้าย90องศาสู่ Warrior One รอบค่ะ ประสานมือไว้ด้านหลังหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆทิ้งพักลำตัวลงทิ้งศีรษะไปหาหน้าขาขวาค่ะแล้วอ้อมมือข้ามศีรษะไปค่ะไม่เอาลำตัวฝากไว้ที่หน้าขานะ ค้างไว้3 2 1ค่ะ กดมือของเราวางด้านในเท้าขวาค่ะ ให้เท้าเฉียง45องศานะ ค่อยๆนั่งลง ขออนุญาตหันสะโพกไปดูนะ ใครตึงมากเอาบล็อกมาวางที่สะโพกได้เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูก่อน ใครไหวอ้อมมือซ้ายไปทางด้านหลังค่ะ ประสานกันกับมือขวาเอามือขวาอ้อมหัวเข่าขวาค่ะประสานกันไว้ด้านหลัง เด็กปลายเท้าซ้ายนะค้างไว้3 2 1ค่ะ วางมือข้อมเท้าขวาค่ะ แล้วตั้งเท้าขวาฉากค่ะ ถอยขวาคู่ซ้ายค่ะ Downward facing dog ยกลำตัวไปด้านหน้าเป็น plank ค่ะ เข่าอกข้าง วาง ดันล่างหลังเท้าดันหน้าอกขึ้น แล้วยกสะโพกขึ้น downward facing dog ค่ะ หาหนึ่งจุดในการโฟกัสนะกดหัวไหล่หาหัวกดส้นเท้าลงหาพื้นนะโยกสะโพกขึ้นหาเพดานพักในท่านี้สักครู่ ซอกเข่าก้าวเท้าซ้ายขึ้นไปทางด้านหน้าค่ะ เหยียดแขนขวาให้ตึง แล้วจับศอกฝั่งตรงข้ามค่ะโน้มลำตัวไปทางด้านหลัง ดันลำตัวตั้งตรงกลับมาค่ะส่งมือเท้าเอวค่ะ นั่งนกสองอย่าเพิ่งเอนลำตัวนะ แล้วค่อยๆสวิงแขน กลางมองไปตามมือซ้ายค่ะ แล้วเปลี่ยนค่ะอ้อมมือประสานด้านหลังค่ะที่ลำตัวขึ้นหายใจเข้าหายใจออกพักลำตัวลง แล้วค่อยๆสวิงแขนข้ามศีรษะ ใครที่ ส่งมือแบบนี้ไม่ได้ กดมือวางข้างเท้าได้นะคะ ศีรษะต่ำกว่าหัวใจนะเลือดจะได้ไหลเวียนเข้าศีรษะนะ ไม่เอาหน้าอกฝากที่หน้าขานะ แล้วปลดมือวางด้านในที่เท้าซ้ายค่ะ แล้วนั่งยองๆไปหาส้นเท้าเดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูเนาะ ใครนั่งไม่ได้หาบล็อกมาวางใต้สะโพกได้นะคะ เอาหัวไหล่ซ้ายขัดเข่าวางไว้ค่ะหายใจเข้ากลางปีกค่ะใส่ตามองตามมือขวาไปค่ะ อย่าลืมเอาเท้าซ้ายเหยียบเต็มๆที่พื้นนะแล้วบายแขน ขวาไปด้านหลังแล้วบายแขน ซ้ายเข้าหากัน ประสานมือซ้ายขวาที่หลังหัวเข่านะแล้วบิดลำตัว มองขึ้นหาเพดาน ค้างไว้3 2 1นี้เอามือวางที่หน้า เท้าซ้ายแล้วบิดตัวเป็น warrior ก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาสู่ downward facing dog ค่ะ แล้วค่อยๆเดินเท้าเข้าหามือค่ะ หายใจเข้า flat back หายใจออกค่อยๆทิ้งสะโพกลงเหมือนมีเก้าอี้ให้นั่งนะแล้วยกลำตัวขึ้นใครไหวยกส้นเท้าขึ้นค่ะค้างไว้3 2 1 และ นั่งลง ประกบฝ่าเท้าเข้าหากันนะคะ เอามือจับที่ปลายเท้าค่ะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกพับลำตัวลงพับจากแกนกลางลำตัวนะคะ ให้ไหวเอาศอกขัดหัวเข่า ให้ไหวอีกค่อยๆทิ้งศีรษะลงที่พื้นค่ะ สังเกตว่าปลายเท้ามันจะแบะออกจากกันนะคะเหมือนอ่านหนังสือนะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆขึ้นนะเดี๋ยวจะหน้ามืดนะคะ เก็บเข่าเข้าหากันแล้วเหยียดขาไปด้านหน้าค่ะ ยืดตัวยืดหลังขึ้นนะคะ วางมือประคองไว้ด้านหลังหันมือเข้าหาเท้านะ หายใจเข้าหายใจออกเราจะค่อยๆวางเท้า ลงที่พื้นแมทให้เต็มฝ่าเท้านะคะแล้วพร้อมกับยกสะโพกขึ้นนะคะ reverse plank นะหายใจเข้าหายใจออกยกสะโพกขึ้นพร้อมกับวางเท้าเต็มพื้นหายใจเข้าดันหน้าอกขึ้นหาเพดานหายใจออกทิ้งศีรษะลง ทำไว้3 2 1วางหน้าอกลงค่ะ กอดเข่าที่เดิมค่ะ วางหน้าผากที่หน้าที่หัวเข่าค่ะแกนหลังช่วยนะกรุณาปล่อยไว้ฝึกค่ะ อยู่แค่นี้สัก3 รอบดูเหมือนตัวอะไร แล้วก็ยกศีรษะกลับขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย